ชื่อโทรมาตัวได้บัด มาได้บัดให้เฝ้าห้านให้น่ะไปเชยบ่แมงเชยนี่ ลองเชย มาให้ป้าตัวป้ามาว่ามีบาจันได้ยังมาแต่เหนือนี่มาเบิ่งเด้อบักไงนึงพ่อว่า บ่ตัวให้ป้ามาได้ผัด ให้ป้าเฝ้าห้านให้เฉยบ่ เพิ่นออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวป้ามาเบิ่งแล้วไปข้างนอกป้าเฉยอันนี้แมงเชยนี่บ่ตัวให้ป้าเฝ้าห้านก็ว่ากว่านึงเชยนี่บ่ บ่ดุ เอ้ยเนาะได้หยังเด้พวกเรา
ปะเบียดเนาะ
ไผสิไปป้าไม่ลั่นน่ะ
ปะอยู่เบียด
ดินนะ
ไม่เบียดเนาะ ยิ่งจะไปปะเบียดเนาะ
ดินน่ะสิไปป้าไม่ลั่นบ่ เฮ้ยเพิ่นมาแต่ไปเนาะ
ไปยังมาเจอเนาะ
สิไปนำปะเตอ สิเมื่อป้าได้บ่ลูก โอ้ยเมื่อป้าไม่ลั่นบ่ บ่วงมามาลงมา
น้องกินเอา
เข้าไป โอ้ยเราให้
น้องกินเนาะ
เราบ่เห็นน้องดิน
เนาะ
เฮ้ยจอนเด้ บ่เวลาเรามาบ่เห็นเราให้บ่ลูก
น้องไหน เนาะ
<laughs> เดยเดยเราให้เดยแด้เนาะ
เนาะ
เดย
จมน้ำหนาจ้ะ
อ้ายเดี๋ยวนั้นหนาว
เอามาอาจจะนุ่มไหนไม่ได้เนาะ
เดยเดยเดยโอ้มืดมาได้พุ่นอ่ะพี่น้องเอ้ย มืดผลมาแล้วผู้ทางเหนือพุ่นอ่ะเนาะ ขึ้นมาแล้วโดย พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาเมื่อนี้ก็ อยู่พี่เด้อเนาะอยู่หน้าเฮือนหน้าซานของ น้องเชอมื้อนี้เนาะพี่พี่น้องเอ้ยอยู่หน้าห้าน อ่าน้องเชอ วานนี่ก็ไปลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาสี่โมงแลงแล้วเนาะตอนนี้ก็ โดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็น พ่อแม่พี่น้องทั้ง ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ เพิ่มเติมมาอยู่พี่เฮือนแม่น้องเชอพี่พี่น้องเอ้ยเฮือนน้องเชอเนาะเพราะว่า อ่า ทางแม่น้องเชอเพิ่นโทรมาบอกว่าบ่าวจันมาแต่เหนือแล้วอ่ะเนาะได้ ของพระมาจากเหนือเพิ่นว่าโทรมาเบิ่งได้หยังเด้วะเนาะ บ่เราโทรเราโทรมาตัวชื่อโทรมาตัวได้บัด มาได้บัดให้เฝ้าห้านให้น่ะไปเชยบ่แมงเชยนี่ ลองเชย มาให้ป้าตัวป้ามาว่ามีบาจันได้ยังมาแต่เหนือนี่มาเบิ่งเด้อบักไงนึงพ่อว่า บ่ตัวให้ป้ามานะผัด ให้ป้าเผาห้านให้เฉยบ่ เพิ่นออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวป้ามาเบิ่งแล้วไปข้างนอกป้าเฉยอันนี้แมงเชอนี่บ่ตัวให้ป้าเผาห้านก็บ้ากว่าน้องเชอนี่บ่ บ่ดุ เอ้ยเนาะได้หยังเด้เพิ่นว่าเบิ่ง แมงเตอร์ก็ยังบ่เห็นได้เพิ่นว่ามาเบิ่งแน่พอน้องเชอได้หยังมานี่บักใหญ่นึงเพิ่นว่าน้องเชอว่าหน่อไม้ใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนสิได้อันว่านั่นมาอีกบ่ ได้ตาใหญ่มาอีกบ่จ้ากันนี่ คือว่าหน่อไม้ใหญ่น้องเชอว่า ทางใดบ่ บ่น้องเชอ พอได้ยังมาน่ะลูก ใช่ อ่าเอิ้นนิ้วก็มาพี่บ่นี่โดยสบายดีโด เอ้าทางนี้ก็ถูเพื่อนให้เราอยู่นี่ สบายดี
สวัสดี
โดยใช่น้องเชอนะ บอกให้เรามาเบิ่งได้ไหมใช้ได้ยังสบายดีดูล่ะ โดยสบายดีงามแท้เด้นี่ใช้พอจันได้ยังมาน่ะเบิ่งหามาเบิ่งดูหา ใช้ อ่าแจกเบิดแก้งบ่นี่ แจกเบิดแก้งเลยนี่บ่
ใช่แม่ของคน
แปดเนอเติดกล้องละจนเพ่นี่ บ่ดอก ปิดไว้แล้วนะครับ บ่ยังเหลือปลากระป๋องยังเหลือมาม่าสามห่อเลยบ่นี่ มองเจอพอดีให้เอ้ยนิ้วห่อหนึ่งให้เตอร์ห่อหนึ่งให้ตาห่อหนึ่งมันลวกกิน <laughs> บ่ลูกพ่อจันได้ยังจะว่าน่ะ จะโทรป้าเมื่อเอาหยัง
แม่ยังเนี่ย
บ่ลูก จะโทรป้ามาเอาหยังน่ะใช่พ่อจันแจกบ่ได้ อ้ายังเหลือเกลือแล้วเออ ยังเหลือเกลือกับเกิบ ไอ้ตาสบายดีลูกล่ะ
จะปล่อย
โดยเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยใครแน่แล้วชุ่มเย็นแน่เล็กน้อยเนาะฝนตกตอนอ่าเช้าๆเนาะตอนดึกๆเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยังบรรยากาศก็สีครึมๆแน่ใกล้สิตกอีกแล้วตามเบิ่งเนี่ยย่านมื้อแลงก็สิตกอีกอยู่เนาะ ฮ้อนเอ้าซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพ่อแม่พี่น้องฝนตกอยู่บ่เนาะ ทางบ้านแม่น้องเตอร์ก็ตกแล้วแต่ตกก็บ่
ป้ามากิน
แห้งอยู่แต่บ่เฮิงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อแลงก็ยันตกอีกอยู่พุ่นน่ะคือบรรยากาศสี ครึมๆอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหลังบ้านหลังเรือนของแม่น้องเจอพี่ โอ้มืดครึ้มครับ ยันตกอีกอยู่มื้อแลงนี่ โอ้ยอย่าปีนลูกล่ะอย่าปีน เอ้าได้ขนมมาใช่ บ่อันบัดได้โทรป้ามาอัน เอาหน่อไม้ใหญ่ผัดให้ป้าเผาห่านวันนี้บ่ไอ้นิว <laughs> ใช่น้องวินได้ใช่ลูก เออ ฝนตกแห้งแล้วเย็นแน่บาดนี้เนาะคลายแน่แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เว้ยเพิ่นเมื่อคืนนี่เหรอโอ้ยฝนตกแล้วลง
ฮะ
ว่าไปลงไปดิบ่แม่นลงไปอาบน้ำ
ฝนตกว่าสิลงไปอาบน้ำลงไปดิยังฝนตกว่าสิดิตาย่านบ่ไปนอนเฮือนใหม่บ่ตัวน่ะไปนอนเฮือนมางามได้
นอนนำแม่ตุ้ย
เออนอนในแม่ตุ้ยอยู่พี่ โดยพี่น้องเลยเนาะ ใช่นะใช่หน่อไม้ใหญ่นะลูก มันไหม บ่ บ่ขึ้นโดยตาลงมา ว่ามาหาป้ามาหาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่เอิ้นป้าน้องเชื่อว่ามาเด้อแม่เพิ่นว่ามาเบิ่งแน่มันใหญ่ใหญ่บ่ดูน่ะหน่อไม้ใหญ่ใช่ดู
ตาแม่
ตาวบ่
ตาข้างในอ่ะ
ใช่
ข้างหลังอ่ะมีสองอัน
เออนี่ว่า
นี่แด
บ่ มาแต่ย่างไปทางพุ่นบ่เห็นนี่ มาเชื่องไว้ทางนี้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้พอจานได้มาบ่ลูกนี่
อยู่ตรงนี้เลย
โอ้ได้จักอันนี่
ตาไง สองอันเนอร์อีก
ชอกอัน
กูก็เตอร์อีกมีเดียเนี่ยวงลูกนะมีสี่อันได้
อ๋อชุงกวยเตอร์อีก มา โอ้ยพุ่นน่ะ
ยังนี่
อ๋อจนช้ำไอ้นิ้วผู้มักใหญ่นึงอันนี้
ยังนี่
บ่
เฮ้ยกะมี
โอ้หลายให้ลูกแพ้มานี่
อาจารย์เอา เอา
อ่ะ
อาจารย์เอาดู
พอจานอามาจะใช้ดูล่ะ พอจานอามาแต่นอโอ้ยพี่น้องเอ้ยพอจานได้หน่อไม้ใหญ่มาแต่นออันนี้ ได้ของฝากมาจากเหนืออีกแล้วเนาะได้ตาไงพี่น้องเอ้ยอันนี้
ตาไงมีสี่
ทางปุ่นคือสีอุดมสมบูรณ์คักบ่เนาะคือมีแต่เตาใหญ่เลยแท้นี่ ไปเทื่อไรก็ได้แต่เตาเออพอจะว่าน้องเชื่อว่าหน่อไม้ใหญ่แม่มันตัวดอกว่ามาเบิ่งใหญ่ใหญ่มันยังใหญ่ ว่าน้องเชื่อว่าหน่อไม้ใหญ่แม่นควบน้องเชื่อดีดออันนี้ อ่าตัว ได้มือแกงแล้วสามมือแดงนี่ ยังเด้อ กินน้ำ
กินนี่นะกินน้ำ
เอาคือบานตุกน้อยดูล่ะ อ้ายนายนายนะ บ่พอพอจานอามาแต่เนื้อบ่นี่นะพอจานมาได้ดุ
ตัวใจนั่งมา
ยังบ่มามาแต่เนื้ออะไรมาแต่เนื้อนะมาได้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มาดิ
โดยพอจานเพลงบินอยู่บ่พอจานมาน่ะ
เป็นกินดู
น่ะเพลงไม่ดัดพร้อมบ่
อืม
อ่า เพลงหลายแท้
ป้าจะ
เราหอมแก้มบ่
เบีย ประจันกับเป็นป้าดิ
พอจานบ่แพงป้าแล้วบ่ลุงจ้อยน่ะยังบ่เช้าเลยลุงจ้อยน่ะลูก
ป้าเป็นลุงจ่อยเป็น
ลุงจอยเป็น
ลุงป้าวะ
ลุงจ้อยไข่ บ่ลุงจ้อยชักจูบบ่บานนี่
อืม
ลุงจ้อยชักจูบอีกได้มื้อนี้น่ะลุงจ้อยไข่อีกเด้ ยังบ่เช้าพี่น้องเอ้ยพอไอเตอร์น่ะไข่อีกแล้ว
ใช่ดีเลยบ่ เออกินน้ำแม่น้ำ
น้องเชื่อบ่เมื่อเยี่ยมเบิ่ง บ่ ป้าก็มาเอาหน่อไม้ใหญ่น้ำโตแล้วบ่ได้ว่าบ่นั่นเฮ็ดดูล่ะบ่ได้ว่าตัวป้ามาเฝ้าห้านให้ เอ้าเอ้ยนิ้วกินน้ำลูกไผสิเฮียนกี่ทีดูล่ะ ไผสิกี่ทีกันโอ้ยเก่งหนนะเสือก็มัดยุกลังนึงอันนี้ บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทางพอยเตอร์เพิ่นก็เป็นไข้สองมื้อแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็นอนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น ยังเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเตอร์ไข้แน่แล้วก็ทางพอยเตอร์เพิ่น เป็นต่อคือยันเดินกันแท้เด้กันนี่เว้ยมาเรื่องเงินเรื่องคำคือบ่นั่นแท้มาพญาติคือเปลี่ยนกันเป็นแท้กันนี่เว้ยลุงจอยก็เป็นไข้ต่ออีกเด้ โดย เป็นมานะมันยากขนาดดูเลยอันนี้แม่จะว่ามาให้กินของหวานได้นะ ก็มันร้อนมันอ้าวแห้งอะไรพี่น้องเลยเนาะก็เลยเฮ็ดให้อ่า เป็นไข้เป็นไอคนก็เมื่อยมึนเนาะตอนนี้ฝนตกแล้วก็คือสิไข้แน่แล้วบาดนี้สิเริ่มลงไห้ลงหน้าปลูกข้าวปลูกน้ำแล้วเนาะปลูกเพิ่นหน้ารองหน้าอ่างหน้าท่ามก็ได้ โอ้ยกินน้ำยุกคักแท้นี่พอดูละช่างเก่งเด้ไปเก็บเก่งมาใช้นะ บ่ไปเก็บเก่งมาใช้ใส่นี่ ช่วงนี้กะ บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปลงพี่น้องเลยเนาะแต่ละมื้อก็จักสิถ่ายหยังกับอัน
แซ่บจ้ะ
เป็นไข้เป็นไอเนาะว่านี่ก็เฝ้าพอยเตอร์เพิ่นว่านี่ก็เป็นมือหั่นแหละ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนาะ มื้อนี้ก็เลยทางน้องเชอเพิ่นโทรมาเอาตาว ก็เลยขึ้นมาโดดเพิ่นว่าออกไปข้างนอกก่อนแป๊บนึงเพิ่นว่าเนาะก็เลยเฝ้าห้านถ่าเพิ่นก่อนตอนนี้ก็ ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยสี่โมงแลงแล้วเนาะ กินน้ำขี้ปากน้องเชอก่อน น้องเชอ เอาเฮ้ยเสียคักแท้นี่ โชว์ทงพุงอยู่ เอาลงได้กว่าดุเฮ้ยโชว์ป้าลุงอยู่นี่บ่ พอจันได้แต่ตาวหรือว่ามาฝากอ่ะลูก
ได้แต่ตา
พอเอ้ยนิ้วได้ยังสะพอเอ้ยนิ้วน่ะ
ได้ยังก็อันอันที่มัน
ฮะ
หัวมันแหลมๆนะคือ
โห
หัวมันแหลมๆน้อยๆอ่ะ
เอ้ยนิวบอกว่าพอได้บาบุญสารบันได้ยังพี่น้องไอ้หัวมันแดงๆน้อยๆเพิ่นว่า มีหยังเด้บาทนี่ข่อย
นิ้วจะใจละลายนะ
เห็นบ่ ของป้าบ่ไอ้นิว
ป้า
เออสงสัยสิแม่นเห็นจักบ่กะฮอกบ่เห็นบ่ไปชี้บ่แม่ตุ้ยบ่แบบนี้บ่
คืออะไรเห็นกระหอก
เออยันเห็นนั่นแหละซะเนาะ
อืมเชอรินบ่มีน้ำ
ยัน <laughs> ปากมันแดงๆน้อยๆเอ้ยนิวไว้เด้อ
หวังหน่อยข้างในอยู่ น้ำ
ชื่อยาอุ่นยุงเมื่ออุ่นได้เด้อลูกเด้อ
แม่เอ้ย
หึ
แม่ลาก็ไปห้า
แล้วออกไปข้างนอกลูก
อืมบ่บ่ได้ฝากให้เราซื้อผักบุ้งเลย
ชื่อพ่อบงมาให้ยัง
น้ำตก ผักบุ้งเอามาต้มทีนี้อยากกินละ อยาก
อืม
กินปาก ไม่ได้กินหลายเทื่อ ปากบ้านยิ่งเป็นแกะ
มียังนะลูกมียังเปียกเบิดนะใช่ เออต้นไม้นะอ้าวเปียกเบิดได้ป่ะมันจังชื่นฝนตกใช่ลูก
แม่ อันนี้นี่นี่ปัก
เออพักนะลูกเออให้มันฝนตกใจแล้วมันจังชื่นต้นไม้ต้นตอกเนาะคนก็ชื่นบ่ว่าแต่ต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เออไปต้องขี้แอะ ไม่ต้องขี้แอะเออไปไปไปเอาไอ้ต้าไปเข้าห้องน้ำก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยอยู่ถ่ายเด้อเด้อเอ้ยนิวเอ้ยเดี๋ยวบางห้านถ่ายเด้อเด้อเอาไอ้ต้าเข้าห้องน้ำก่อน มีถ่าเด้อเบิ่งคนมาซื้อเอิ้นป้าเด้อเด้อ มาพี่มาพี่ อ๋อใส่เกือบใหญ่แท้นี่ให้ตาเข้าห้องน้ำก่อนมาพี่ลูกมานั่งถ่ายตาพี่ใส่เกือบไม่ลาดบ่นะ โอ้ยช่างเด้ช่างหลานสาวเด้ บ่ พอได้ถอดออกเดี๋ยวสิร่มลูกละช่างได้ใส่ส่งน่ะไปเก็บส่งมันใส่มาใส่นี่ให้แทบให้ใบ ป้าให้ป้าจังอันนี่นะน้องไม้ใหญ่ให้ให้ป้าจังอัน เฮ้อ บ่ลูก ให้ป้าจังอันน้องไม้ใหญ่นี่ป้าทำนี่ ให้ป้างามพอบ่ โอ้ย
เด็กก็ ต่อ
แกงใส่ไก่บ่จังแซ่บเลยเนาะ
น้องแม่เนาะช่วงสีแซ่บท่านท่านได้กินแกงไก่ครับ
ฮะ ช่วงที่แซ่บ แซ่บมันได้บ่
เสือเทถิ่มเฮียงน้ำนะ
อย่าเททิ่มน้ำมาลูกอย่าเททิ่ม อย่าอย่าเฮ็ดดุร่มนะ
ช่วงกัน
ไปเอาน้ำไหมไปดูไปไปเอาไม้ไปน้ำเบิดได้บ่ มีแต่ไอ้เตอไอ้ตาแหล้วชื่อเฝ้าให้กะน้องเชอจื้อบ่ จื้อเด้อเซ็นไว้ได้นี่ จะได้ได้สิมาแกงฉันบ่ได้แกงเนาะมื้อแลงนี่ยันมื้ออื่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิปอกเพื่อสินั่นได้ปอกยากได้พี่น้องเอ้ยผู้ปอกบ่เป็นกันเนาะฮะ
ไปปะไม่รัดเนาะ ไปที่พาไปปะไม่รัดเนาะ
ไผสิไปป้าไม่ลั่นน่ะ
ไปปะอยู่ไหนไม่รัด
ดินนะ
จะไม่รัดเนาะอยู่ยิ่งจะไปปะไม่รัดเนาะ
ดินน่ะสิไปป้าไม่ลั่นบ่ เฮ้ยเพิ่นมัวแต่ไปเนาะ
ไปแล้วมาเตอเนาะ
สิไปนำปะเตอ สิเมื่อป้าได้บ่ลูก โอ้ยเมื่อป้าไม่ลั่นบ่ บ่วงมามาลูกมา
ลองกินเอา
เอาไว้ โอ้ยเนาะ บ่เฝ้าห้านก็มีลูกค้ามีแต่เตอร์ชื่อเด้อช่อง
แม่กินปะ
บ่เด้อกินนั่นละ
หนุ่มทอน
จื้อเด้อเอายังนะ บัดเอามาอีกจ่ายแล้ว
เปรี้ยวเด้อ
อันนุ่มเปรี้ยวว่านุ่มอมติน
มันเปรี้ยว
แต่มาเราโทรมาให้ไอ้เตอร์ไอ้ต้าเด้อชื่อนี่พี่น้องเอ้ย
ลูกผมเต็ม
บัดเมื่อชื่อนุ่มเมื่อเอานุ่มนั่นเมื่อเห็นพ่อเจ้าเลยเด้อเมื่อให้พ่อเจ้ากินเนี่ยให้เรามีแห้งเนี่ย สิลงหน้าได้มีแต่ผู้เป็นบาดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดได้ไดเอาไว้แม่น้ำนี่อามายังไม่ดันให้ได้นี่
บอย
เริ่มอย่าขึ้นอย่าขึ้นเริ่มได้ได้บัดนี้คน ตกฝนดินแล้วก็ไปปลูกข้าวปลูกน้ำได้เนาะ ว่ามันก็สิ เดือนนี้ออกมาก็สิเป็นเดือนหกแล้วพี่น้องเอ้ย จะขึ้นไปยังตกได้ลูกเอ้ย ตกออกมาก็ตกกาตกบุ่งแล้วสิบ้านไว้คือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็สิได้เห็นให้เห็นหน้ากันเนาะ ดำเอาเนี่ยบ่ไหวมันแล้ว
เฮ้ย
ล่มไหมลูกล่มหน้า
สองมันยังตั้ง
ทางกับบ่คอนปานใดตกแห้งก็เป็นขี้ตมพี่น้องเอ้ย ตกซ้ำนี่พอดีธรรมดายามมื้อแลงยังตกอยู่เนาะตอนนี้กับบรรยากาศเอ้าเอ้าฮ้อนเอ้าซ้ำ ลินเอ้ยบ่เมื่อถามลุงจ้อยบ่มื้อนี่ เฮ้อ บ่ลูกเจ้าบ่เมื่อถามอาการนะบ่มื้อนี่ เราเราถามอยู่ร้านบ่มาเยี่ยมบ่มื้อนี้แล้ววะ เมื่อวานนี่พอดีเพิ่นเมื่อถึกจังว่า ประตูเฒ่ามาซักยาให้ลุงจ้อยสองเข็มบ่ดิน ฮะป้าก็ซักสองเข็มมื้อเช้านี่ ซักยาอันนั้นพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็ซักยาสู้หัวใจเพิ่นน่ะเนาะ
จุ๊บจุ๊บ
ซักยุบสองเข็มเลยป้าก็มื้อเช้านี่ก็
ใจเจ้า
เที่ยวแต่ยาไว้
จุ๊บเตรียมป้าบ่
ชองเข็มคือป้าป้ากับชองลุงจ้อยกับชอง
ใจ
เลย ชอง
นี่จะช่วยต่อ
โยมมีแต่คนชองทำเนี่ยเนาะแม่พี่น้องเพิ่นกำลังมาแต่ให้แต่หน้าอะไรพุ่นอ่ะ เอ้าอย่าทิ่มก็โดนนะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ขี่เป็นบ่รถน่ะ ขี่เป็นบ่
ฮะ
ยิงขี่เป็นบ่
จีนัง
ขี่รถนั่น
เกียนี่นะ
โดย
เด็กจีเนี่ย
ดินสิขี่ให้เบิ่งว้ายกระตากระตกดอกแน่ นั่งพากันนี่เด้อเอ้ยนิ้วกับแมนเตอร์เด้อ ใช่โอ้ขี่เป็นนี่เนาะนี่ บ่ดอก อ้าวตา ขับไปขับไป ขับไป
มันสีดำ
มันสิดมคอยเด้อเด้ออย่าดมเด้อ เออมันเพได้เฮ้ยกระตามันตกแล้วพุ่นน่ะ คอยได้ล่มนะ โอ้ตะ บรรยากาศว่ะ มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ กูสิตกอีกอยู่
จ่าจัก
มื้อแรงนี่ผู้มันขึ้นมาอีกเลย
จมจมเจม
โอ้ตะ ตกแน่เนาะมันฮ้อนมันอ้าวเกินพี่น้องเอ้ย
นังนี่มีน้ำบ่
เฮ้อ บ่มีน้ำบ่พื้นว่าฝนสิตกดูเอ้ยผู้ ผู้ฝนสิตกระวังเหยียบขี้ดินนะเจ้าอย่าออกมาได้นี่ขี้ดิน ดินบล็อกเพิ่นนี่น่ะข้าวต้นอยู่ดินบล็อกดินนั่นเพิ่น ไปขี่ไป ขี่ไป
มีน้ำเยอะบ่
แห้งกับมันก็ล่มเลยขี่แห้ง คอยขี่
มาเจอน้ำมาเจอ
หืม ขี่แห้งยันล่ม ฮะฮะฮะปั่นไปปั่นไป ปั่นได้บ่นั่นตีนมันเปได้ด้วยนี่ ตีนมันเปแล้ว นะตีนมันเปแช่อยู่น่ะ ย่าซะ อ้ายฉัน เอาดึงไปดึงไป อ๋อมืดมาเลยพุ่นน่ะฝนตกห้ามไม่ดัดเด้อผู้ผู้มืดมาเลยทางชะโนผู้ผู้
เอานี่ไง
โอ้ยตีนแตะ อืมนี่นี่นี่มึงเนี่ยมืดมาได้พุ่นพุ่นอยู่ทางชะโนพุ่นน่ะฝนตกห้ามไม่ดัดแล้วเนาะ ฝนตกห้ามไม่ดัด ทางชะโนพุ่นโอ้ยฝนตกห้ามไม่ดัดได้ไม่ดัดเพิ่นไปชะโนเนาะ
พูดว่าอยู่
เออดินสิเมื่อปะเพิ่นเนาะ ดินสิรักเมื่อนำปาเตอร์เนาะ
อืม
โดยอะโด
เรียนลูก
ไม่ดัดมาบ่เห็นดูดินให้ เนาะ
เคยดู
โดย โดยโดย เออดาวบ่เห็นเนาะ
เราเย็นน้องยินเนาะ
ดาวให้ ดาวบ่เห็นน้องดิน
เนาะ
เฮ้ยจอนเด้ บ่เวลาเรามาบ่เห็นเราให้บ่ดุ
น้องไหน เนาะ
<laughs> โดยโดยดาวให้โดยแด้เนาะ
เนาะ
โดย
จมน้ำหนาจ้ะ
อ้ายเดี๋ยวนั้นหนาว
เอามืออาจจะนุ่มในไม่ได้
โดยโดยโดย โอ้มืดมาได้พุ่นอ่ะพี่น้องเอ้ย มืดผลมาแล้วผู้ทางเหนือพุ่นอ่ะเนาะ ขึ้นมาแล้วโดย
เนี่ย
อือมืดมาได้ผู้
ตั้งที่นูจ้ะ
เออทางชินูผู้
ดู
มืดอยู่ทางชินูบ่น่ะ บ่ดุนั่นบ่ทางไปชินูน่ะเออมืดเนาะ เออโอเคสาพี่น้องเอ้ยเนาะว่าลายไงห้างแล้วแม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
ป้านั่นน่ะ
โดยพอห้านทำแม่งเชื่ออีกก่อนจักหน้อยแล้วก็สีเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นโทรมาเอาตาวพี่น้องเอ้ยเมื่อแกงมื้ออื่นเพิ่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปช่วงนี้ก็มือลงมือบ่คลิปกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าไปลงป้าปะ จะบอกป้าปะ
โดย ป้าซะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ